สวัสดีครับผมคุณณัฐทัพแอนนะครับเป็นพนักงานขายของ ทางร้านบริษัท The One Home นะครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมทางร้านของเรานะครับ และจะมีการแนะนำสินค้านะครับมาดูกันนะครับว่าเป็นสินค้าอะไรขอเชิญเพื่อนๆนะครับเข้ามาชมที่ร้านเราเลยนะครับขอเรียนเชิญครับ สวัสดีนะครับผมคุณณัฐทัพแอนนะครับเป็นพนักงานขายของทางร้าน The One Home นะครับวันนี้นะครับอยากจะมาแบ่งปันนะครับความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นเครื่องเจียมือจาก Bosch นะครับรุ่นนะครับ จี ดับเบิลยู เอส สองพันสองร้อย นะครับมีกำลังวัตต์อยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ Bosch นะครับเป็นบริษัทชั้นนำอยู่แล้วนะครับ มีการผลิตนะครับเครื่องเจียร์ที่มีคุณภาพสูงนะครับให้มีขุมพลังนะครับกำลังสูงอยู่ที่ถึง สองพันสองร้อย วัตต์นะครับให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับช่วยให้ทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเหมาะสำหรับการเจียหรือตัดวัสดุก่อสร้างประเภทต่างๆเช่นไม้เหล็ก เหล็กชุบสังกะสีสแตนเลส พี วี ซี กระเบื้องเซรามิกหินหรือแผ่นไฟเบอร์ได้นะครับตัวเครื่องนะครับให้ความระบายความร้อนด้วยระบบช่องลมนะครับยืดอายุการใช้งานนะครับสำหรับช่างมืออาชีพนะครับหรือผู้ที่มีประสบการณ์ในด้าน งานช่างนะครับ มีคุณภาพสูงนะครับแข็งแรงและทนทานนะครับระบบล็อกแกนช่วยให้เปลี่ยนแผ่นเจียได้ง่ายนะครับมอเตอร์กำลังสูงถึง สองพันสองร้อย วัตต์ ให้ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแกนขนาด เอ็ม สิบสี่ สำหรับติดตั้งใบพัดขนาดได้ เจ็ด นิ้วนะครับวิธีการใช้งานนะครับสำหรับใช้งานเจียหรือตัดชิ้นงานเช่นไม้เหล็กสแตนเลส พี วี ซี กระเบื้องเซรามิกนะครับเมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะครับควรล้างให้แห้งนะครับและเช็ดด้วยน้ำมันป้องกันสนิมนะครับ โดยทางร้านเรานะครับมีการรับประกันถึง สิบสี่ วันนะครับถ้าสินค้ามีปัญหาสามารถนำมาเคลมได้ที่ร้านเราเลยนะครับ ผมจะมาลองเปิดเครื่องนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ ความเร็วรอบขณะเดินเครื่องเปล่านะครับ ดูอีกรอบหนึ่งกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์ยี่ห้อบอสนะครับ สามารถมาซื้อได้ที่หน้าร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลมดแดง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หรือช้อปปิ้งทำออนไลน์นะครับ ได้ทาง Shopee นะครับ The One Home add ไลน์ One Home มี S นะครับ Facebook One Home หรือโทรเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สาม หก สี่ หก สี่ ครับ หนึ่งเดียวความสุขคือบ้าน สวัสดีครับ